ไอ้ซ่าจำคลิปปีที่แล้วได้บ่เขาปั่นเกียร์ซีไหม เดี๋ยวปั่นเขาปั่นเกียร์ซีโซ่ไหมปีที่แล้วไหมคลิปนั้นดังเลยเฮ้ย
เกียร์ซีบ่
นี่ครับจะไปแก้งานให้เขาครับนี่ ของหน้าพ่อใจครับมาไม่เนียนครับเบิ่งปั่นอิหยังกระสันน่ะ36เด้อ
เบาเบาที่เบา
โอ้โหคน ต้องบ้านดุงเท่านั้นครับ นี่ ยกแค่ยังโอ้ย นี่ครับแรงจริงครับกาวนาปลาเหลาเอาเป๋ออกไปยังล่ะเอา บ้านดุงครับบ้านดุง งามงามของเราเด้อเราแก่ได้เลย บ้านดุงส่งเข้าประกวดครับรอดครับ
แล้วคุณก็เห็นงานเลย นี่น่าสองสามลง
บ่ถอยมาได้เลยน่ะ
ถอยมาได้เลย
โอ้เราเรียนยกหางมึง บ้านดุงครับ รถที่แรงที่สุดในหมู่บ้านครับ ว้าไม่มันเลยอ่ะ บอกเลยว่าถ้าบ้านดุงติดว่ามีผู้ใดรอดหรอก เขาปั่นงามๆมุนเขาบัดบัดนี้ ไปแก้เขาเลยมันเป็นร่องมันบ่งามไปแก้เขาไหม มันเป็นร่องมึงแน่มึงเป็นร่อง มันเป็นร่อง
ไม่ด่าแซ่ไหม
ผู้เดินหนาเลยเว้ย เอา
ก็คืออยู่จูนมาใหม่รถจูนมารถแห้งอยู่นี่ละไม่รถภาษาเลยแอะ
รถไปไหนรับจ้างก็ต้องคุ้มหรอ
เออบ่ บ่
รถนี่เขาโพสต์จุดแล้วเขาจะคุ้ม
โอ้ยสมัครหยอกน้ำกันเนาะ
ได้ขวดหน่อยนึงแห้งหมดเลย
อีกตัวน้อยนึง
งานปันนั้น ได้อยู่